ตัวแล้วกันนะครับ สมาชิกท่านใหม่ที่เดินทางมาถึงนะครับช่วงนี้เรียนเชิญเข้าสู่ด้านในนะครับด้านหน้าเวทีกับลานความสุขของพวกเราตรงนี้ปลาตะเพียนแบนด์จากลพบุรีนำเสนอแล้วกันครับขออนุญาตสานต่อในผลงานเพลง สตรีช้าเก่าๆจากพี่ตั๊กแตนชลดาด้านหน้าเวทีตรงนี้กับพี่เจปลาตะเพียนแล้วกันครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพบกับความสนุกความสำราญด้านหน้าเวทีของพวกเราอย่างแน่นอนแล้วกันนะครับ
แฟนของใครโทรมา ฝากน้ำตา ไว้ที่แก้มของฉัน ตั๊กแตนสวัสดีค่ะ เขาโทร
อันนี้คู่แข่ง
มาร้องรำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ เป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นใคร ถึงโทรมาเรียกมาร้อง ถ้าหัวใจมีเจ้าของ บอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไปสิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจอยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันและไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่ นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันเมื่อไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
เด็ดไม่เด็ด
ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณจากน้อง